สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ ทริปนี้เราจะไปหัวหินกันนะคะ ตอนนี้เราก็มาแวะอยู่ น่าจะที่ไหนแล้วอะเพชรบุรียัง
โคงคลอนนะ
คลองโคน
คลองโคน
อ๋อคลองโคนก็ต้องสมุทรสาครเนาะใช่ไหม
ใช่ใช่
มาแวะเข้าห้องน้ำแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่เพชรบุรีค่ะ ก่อนถึงเพชรบุรี ยังอยู่ที่คลองโคนอยู่นะ มาแวะซื้อเซเว่น ลองท้องก่อน แล้วก็แอบถามเข้ามาแล้วคลองโคนไม่ใช่สมุทรสาครนะ สมุทรสงคราม เราก็มาถึงเพชรบุรีกันแล้วนะคะ ร้านแรกที่เราจะมาทานวันนี้ก็คือร้านเจ๊กเม้งก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงสาขาตรงน้ำพุนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันแต่ที่จอดรถจะหายากนิดนึงเนาะต้องจอดแบบตามข้างๆทางนะคะ ไปค่ะอยู่ตรงนี้เอง มาแล้วค่ะ อันนี้เป็นพิเศษหมูนะ อยาก ชิมอะไรดีอ่ะ เอาหมูสดก่อนเนาะ
อืม
นุ่มมากเลยอ่ะ แต่ว่า นี่นะ ร้านนี้เขาเป็นแจกเม้งก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงใช่ป่ะ เขาให้เอาอันเนี้ย ใส่ลงไปในก๋วยเตี๋ยวเลย
นี่คืออะไรแม่ซอสพริกหรือว่า
เป็นเหมือนซอสพริกเปล่า
ซอสทางร้านเขาอ่ะ
กลิ่นมันเหมือนซอส เหมือนอะไร กลิ่นเหมือนซอสพริกเหรอ อ๋อเขาเป็นเหมือนชิมก่อน เป็นเหมือนน้ำจิ้มสุกี้รวมกับซอสพริกอะ เดี๋ยวชิมน้ำซุปนี้ก่อนนะ อันนี้หมูนะหมู
เป็นไง
เดี๋ยวจะลองใส่ อันนี้นะ เขาบอกว่าต้องใส่ลงไปเลยอะ
แล้วไม่ต้องปรุงอย่างอื่นเหรอ ก๋วยเตี๋ยวที่เพชรบุรีมันชอบเป็นอย่างเงี้ยเนาะใส่น้ำจิ้มเขา เห็น
ดูก่อนนะ พอใส่ไปแล้ว อร่อยอ่ะจริงเหรอ
อืม
เดี๋ยวชิมลูกชิ้นก่อน เอาหมูดีกว่าว่าเปื่อยไหม หมูเปื่อยมากเลยอ่ะ จริงนะเนี่ย
<laughs> ต้องเบิ้ล
เอาไม่เอาน้ำซอสแดงอ่ะ ใส่ลงไปในก๋วยเตี๋ยวแล้วมันอร่อยมาก จริง
อู้มาอีกสาม
นี่นะ
เห็นยังบะหมี่
เออบะหมี่เส้นแบนน่ากินมากเลยค่ะ
ใช่เดี๋ยวพ่อจะชิมน่าจะเป็นเนื้อเปื่อยนะ
โหดูเนื้อดูเนื้อ
ลองชิมหน่อยนะ เปื่อยอร่อย อร่อยครับ
เข้าแล้วเขา
นี่ลูกชิ้น
ไม่ใส่น้ำแดงเหรอ
กินรสชาติเดิมๆก่อน อืม อร่อย
เขาบอกว่า
น้ำซุปอ่ะน้ำซุป
ของป้านกของป้านก
มนกขับรถมาเหนื่อยไหม
โอ้โหหลงทางค่ะ เขาบอกขึ้นไปบนทางด่วนจะไปพระประแดง
<laughs>
นี่ไงแต่เราก็มาได้กินแล้วอันนี้คือป้านกกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
เสียเงินเล่น
เห็นเนื้อไหม
ๆโอ้เนื้อเป็นก้อนเนื้อเป็นก้อน
เนี่ยเป็นก้อนเลยชิมดูยัง
ชิมดูแล้วเมื่อกี้ดูแล้วนี่มีผ้าคีริ้วเห็นไหม
ถ้าดู รีวิวหน่อยอร่อยไหม
จะชิมผ้าคีริ้วก่อนนะ อืม อร่อยมาก
อร่อยมาก สมกับที่ขับรถหลงมา
อิ่มมากๆเลยค่ะแล้วก็ถูก
อร่อย
อืมอร่อยไหมแปม
ด้วยนะ
อร่อยแต่หนูเผ็ด
<laughs> ต้องกินนะแล้วก็ต้องเอาน้ำจิ้มเขาอะใส่ลงไปนะไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย
มันคือน้ำส้มไม่เชิงนะมันออก
อร่อยมากๆมันจะเป็น
เหมือนซอส
หวานๆนะ
เหมือนซอสพริกปนกับน้ำจิ้มสุกี้นะ
พริกเลย
อืม
ใครมาเพชรบุรีก็มาแวะทานได้เลยนะคะ
อยู่ตรงวงเวียนน้ำพุใช่วงเวียนไหม
ใช่อร่อยมากๆเพียงแต่ว่ามันจะหาที่จอดรถยากนิดนึงเนอะแต่ของเราโชคดี น้องที่ร้านเขา พาไปจอดอะมีที่จอดข้างๆนี่
อืม เดี๋ยวได้ไปไหนต่อ
ไปนี่เดี๋ยวเราแอบเห็นไอติมอยู่ใกล้ๆนู่นอะมีคนไปละเห็นไหม
<laughs> ไปดูกัน ฮะ
ไอติม นมสดกับน้ำตาลสด
เออดูน่ากินดูน่ากินเนาะ
ลองต้องลอง
ต้องลองหน่อยต้องลองหน่อย
อันนี้เดินมาจากก๋วยเตี๋ยวเจ๊กเม้งนิดเดียวเองเนาะก็จะเจอร้านพรชัยไอติมกะทิสด
ขออนุญาตกิน
อันนี้รสกะทิ
<laughs>
กินหน่อยดิ
อร่อยไหม
หอมอ่ะ
ลองกินรสอะไรอ่ะชิมหน่อย
ใส่สด ต้องลองชิม
ของแม่เป็นไร
ไม่เคยกิน
ของแม่เป็นไร
น้ำตาลสดเหมือนกัน
อย่าใส่เครื่องเยอะ
อืมแม่มีเครื่องเยอะเลยอ่ะ
ขอชิมน้ำตาลสด
อืมเขาตักซะเยอะเลยดูสิ
จะดูว่า จะชิมรสอะไร
ดีแล้ว
ไม่เราไม่เคยกินไอติมน้ำตาลสดไง
อร่อย
ต่างกันเหรอ
กะทิสด
แล้ว
เอาน้ำตาลสดดีกว่า
ที่ไหนก็มีถูกปะล่ะ
เอาเลย
น้ำตาลสดกับนมสด
อืม
เท่าไหร่เท่าไหร่
แล้วก็เดี๋ยวจะเอากะทิสดถ้วยหนึ่ง
อืมฮึ ไอติมนะครับร้านพรชัยนะฮะอยู่ใกล้ๆกับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊กเม้งนะครับ ทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จแวะมากินของหวาน ร้านไอติมครับ
ถ้วยละ20
ถ้วยเท่าไหร่นะ
ถ้วยละ20เอง
อร่อยด้วยเนาะ
เดี๋ยวชิมให้ดูเนาะ
อืมฮึ
อันนี้ถ้วยนี้เป็นน้ำตาลสดกับกะทิสดนะ อันไหนรสอะไรไม่รู้อะ
<laughs> อร่อยจริงอ่ะ
อร่อยหวานน้อย
โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ แวะมาชิมได้
2 แก้วเลย
ใช่ครับ
ค่ะเราก็จะมากินนุชทอดมันนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดให้นั่งทานในร้านก็เลยซื้อเป็นซื้อกลับนะคะ สั่งเป็นชุดเล็ก 50 บาทขนมจีนทอดมัน 2 ชุด แล้วก็เอา ห่อหมกไป 2 ห่อ เดี๋ยวไปทานที่โรงแรมก็ได้ เพราะว่าเขายังไม่เปิดให้นั่งทานเนาะ ลุงเจ้าของร้านบอกว่าไม่มีนั่งทานที่ร้านแล้วนะคะ ถึงแม้จะหมดโควิดแล้วก็คือเป็นซื้อกลับบ้านอย่างเดียว ใครมาก็คือมาลองซื้อได้นะคะ นี่นะก็เลยซื้อเป็นชุดไป มาถึงแล้วค่ะ คืนนี้เราก็พักที่อามารีหัวหินนะคะ เช็คอินเรียบร้อย เขาก็จะให้ welcome drink น้ำอะไรพ่อกินยัง
อื
ทาน
ไม่รู้มันเหมือนน้ำสับปะรดมั้ง
เหรอ
ออกน้ำส้มน้ำส้ม
น่ารักดีเนาะไปวันนี้เราจองมาทั้งหมด 3 ห้องนะคะ ขอเป็น connect 1 ห้อง แล้วก็ห้องติดกัน 1 ห้องเรามากัน 6 คน เดี๋ยวไปดูห้องพักกันค่ะ
มันมีรถคุมไง
เข้ามาแล้ว
อยู่วัดใต้เหรอ
วันนี้ได้ชั้น 16
ชั้น6
อ้าว ชั้นละ
ตึก1ชั้น6
ลบไป10ลบไป 10
ห้อง 08
โอเค ลบไป 10 ลบไป10
เกินเนาะ
ชั้น วันนี้เราได้ห้อง 1608 ห้องหนึ่งก่อน อีก 2 ห้องยังไม่เสร็จไปเดี๋ยวเราไปรวมกันห้องนี้ก่อน ระหว่างรอห้องยังไม่ได้เนาะ เราก็ นี่ นุชทอดมัน อันนี้จะเป็นอาหารของเพชรบุรีเขานะ จะกินเป็นแบบว่า มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ขนมจีน
ขนมจีน
แล้วก็ทอดมัน ทอดมันที่นี่เขาก็จะทอดแบบว่าเอาใบกะเพราใส่ลงไปด้วยนะคะ แล้วเขาก็จะมี น้ำจิ้มนะ แบบนี้ ให้เราเทลงไปเลย นี่ อันนี้ก็ตามชอบนะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราคลุกคลุกคลุก
อันนี้คือใส่อะไรไป
น้ำจิ้มไง เขาต้องเอาน้ำจิ้มทอดมันอะใส่ลงไปเลยอ่ะ
กินเลยนะ
กินเลย
นั่งกินพร้อมกันปะ กินทีละอันได้ปะ
ลองเดี่ยวๆก่อน ลองเดี่ยว
เป็นไง
ๆไง
อร่อยใช่ไหม
กินตอนร้อนๆน่าจะอร่อย
ใช่
นะ
อันนี้มันเย็นแล้ว
เดิมอะร้านเขาเปิดให้นั่งกินไง แต่ว่าตอนนี้เขาปิดแล้ว เป็นไง เลิศ
ขับรถย้อนไปทันไหม
อร่อยอ่ะ
เห็นไหมดู นี่
ขนมจีนใส่น้ำจิ้มอันนี้แล้วอร่อยมาก
ไม่น่าอร่อยนะ
ไอ
อร่อ้ย
จริงอ่ะ
ขนมจีนมันก็จะเปียกๆอ่ะ
อืม
ต้องกินกับทอดมัน
อืม
อร่อยนะ
มะ
มันเหมือนยำ
สรุปแล้วเป็นไง
อร่อยเลิศอยู่แล้วเนี่ย
เพราะว่าน้ำจิ้มทำมาเขาจะเปรี้ยวๆอ่ะ
นี่ไม่ไปไหนเลยล้อตอก
เรากิน ไปทำไมอ่ะไปก็ไม่ได้กิน ไม่ต่อคิว
ต่อ <laughs> เตรียมมีคนเตรียมต่อคิวแล้ว
จะได้นะร้านเขาไม่ให้นั่งกินละ
ถ้านั่งกินที่ร้านมันจะอร่อยมากเลยอ่ะเพราะว่า
น่าจะอร่อยเนาะ อื
ดูดิว้าวไม่ล่ะ
ม ดูกะทิดิ
เลิศเลิศไหนขอช้อนหน่อย
ห่อนี้ห่อนี้
ต้องให้หนูกินหนูเป็นคนไม่กิน
อร่อย
อร่อยทุกอย่างเลยไม่เคยไม่มีอร่อย
นี่ชิมอ่ะชิม
เราไม่อร่อยหมด
อร่อยก็อร่อยจริงๆดูใกล้ๆ
อร่อยนะ อร่อยอร่อย
อืม
เดี๋ยวขอไปกินก่อน
นี่ยังกินอะไรอีกแล้วเนี่ย
กินต่อ
ฮะ
เยอะมากเลยนะเนี่ย50 บาทเนี่ย
เอามาเอากินอีกดิ
ขนมจีน
พามากินอีกดีไหม
อร่อยมาก
อร่อย ไม่เคยไม่อร่อย มีอะไรไม่อร่อยบ้าง
อร่อยจริงๆ
น้อยฮะไอ้นี่มากเลยอะแบบ เมื่อกี้ยังไม่ทันอะไรเลยจะกินอีกแล้ว โอ้
ไปค่ะตอนนี้นะคะก็ จะ4 โมงแล้ว เราก็หิวข้าวแล้วนะคะก็จะออกไปหาข้าวทานกันเราก็จะไปกินที่ร้านครัวคุณย่าต้นตำรับผัดไทยหมูทอดนะคะเมื่อกี้โทรไปแล้วร้านเขาบอกว่าเขาปิดทุ่มหนึ่งอาหารทุกอย่างยังอยู่ครบเนาะยกเว้นแค่ตีนไก่ตุ๋นลำไยซึ่งเราก็อยากกินเมนูนั้นอยู่แล้วแต่หมดไม่เป็นไรนะคะก็คือแล้วเดี๋ยวเย็นเนี้ยวันนี้มันเป็นวันเสาร์ใช่ไหมเราก็เลยจะไปเดินตลาดหัวหินกันคิดว่าของน่าจะเยอะเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านครัวคุณย่าเลยนะคะ มาถึงแล้วนะคะครัวคุณย่าต้นตำรับผัดไทยหมูทอดเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูของร้านนะ นี่เราก็สั่งอันนี้ไป ข้าว อะไรไม่รู้โคตรปู
โคตรปูนะ
สูงสูงอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็เมนู signature ของเขาเนาะก็เป็น
ผัดไทย
ผัดไทยหมูทอด แล้วก็อันนี้
มาม่าสั่งมาม่า
มาม่าต้มยำกุ้งอันใหญ่
มาม่าไม่ใช่ไม่ใช่มาม่าหม้อไฟคุณย่า
ไม่ใช่เหรอ อ๋อมาม่าหม้อไฟคุณย่า
เป็นหม้อ
แล้วอะไรที่บอกตีนไก่อะไรที่หายไปหมดแล้ว
ใน มันหมดตีนใหญ่
ตีนไก่ลำไยอะไรนะ
ตุ๋นลำไยหมด
อ๋อหมดแล้วอันนี้เป็นอะไรครับ
นี่ตรงนี้ตรงนี้
อันนี้กะเพราเนื้อสับ
กะเพราเนื้อสับ
กะเพราเนื้อสับน่ากินมาก
น่ากินครับ
กะเพราเนื้อสับ
อะไรไหมครับ
เนี่ย
ตาโตตาโต
เป็นไงครับ
ตาโตตาโต
ตบมือด้วย สังเกตได้จากตาถ้า
อร่อย
นี่
สมมติ
ต้องถามแม่แต๋วนี่เข้ากล้องอยู่แม่แต๋วกินอะไร
แม่เรากินกะเพรากุ้ง
เอา
อร่อยไหมแม่
อร่อย
ต้องไปหาคุณย่าแล้ว
เนี่ย
คุณย่า
หมู
อ๋อ
มาแล้วอีกเมนูหนึ่งนะคะ
สามชั้น หมูสามชั้นทอด
My God
สามชั้นทอดน้ำปล
ว้า ว เราจะมา
อันนี้บังอยู่
า
ลองชิมเลยดีไหม
นี่ จิ้มแจ่ว
ปู
ว้าว
อันนี้อะไรนะปูอะไรนะ
ข้าวโพดปู
เอาข้าวโพด
คลุกปูไหมเหรอ
คุกปูไหมเหรอ
ข้าวคลุกปู
ข้าวคลุกป
อ๋อข้าวคลุกปู
ู
อ๋อไม่ปูข้างบนกับไม่ปูข้างล่าง
อุ้ยน่ารักอ่ะ
<laughs>
อุ้ยน่ารักอะ
อ๋อเล็ก
แรงนะแถวนี้ไม่มี
จะทำลายปูแล้วนะ
โอ๊ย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 
ยังไงดียังไงดียังไงดี
ตอนนั้นมันมีไข่ข้างบนด้วยนะ
ใส่พริกแล้วผัดไทยอ่ะ
วางไปดิเออ
นกไม่ใส่เองเหรอ
ข้างในมันมีอะไรอ่ะ
ข้างล่างมันปูอะไรอีกชั้นเนี่ย
นี่ค่ะไทย
นี่ไง
อ๋อเป็นปูอีกชั้นเป็นปูไล่ขอบ
ข้าวกับปูเหรอ
อ๋อ
เออใครชิมผักไทยใช้
ข้าวคลุกปู
แล้ว
นั่นได้
อ๋อ
มีน้ำจิ้มปะ
แล้วก็ นี่มั้งราดน้ำจิ้มไหม
ซีอิ๊วซีฟู้ด
เอ้ยตรงนี้นิดหน่อยๆพอ
จิ้มซีฟู้ด
ซีฟู้ดอ่า
บีบมะนาวยัง
เก็บแล้ว
เขาใส่อะไรใส่กุนเชียงเหรอ
เอาไหนเอาไหม
เป็นไงครับ
ไม่ใช่ซอส
ฮะ
วันนี้
ปู
อร่อยใช่ไหม
อร่อย
อุ้ยอะไรมาอีก
<laughs> อะไรมาอีกแล้ว อะไรมาอีกแล้วครับ
สุกี้สุกี้
อันนี้อะไรครับ
สุกี้แห้ง
สุกี้จ้า
สุกี้ แห้งทะเลเนาะอันนี้คืออะไรครับ
มาม่าต้มยำคุณย่าหม้อไฟ
ต้มยำคุณย่า หม้อไฟ
โอ้มันมีทั้ง
เขย่าจ้า
หมูกรอบหมูเด้ง
คุณย่าหมดอ่ะ
มีไข่มีกุ้งมีปลาหมึก โอ้มีปูด้วยนะ
มีหมูทอดด้วย
เออ ครบสูตรครบสูตร
หมูเด้ง
หมูเด้ง
นี่เลยได้ไหมอะ
ตักเลยครับ
ตักเลยไม่ต้องแบ่งหรอก
ไหนป้านกคุกไง
เปื้อนแล้วอะ
นี่ไง
เออน่ากินนะ
ยั่วไหมยั่วยั่วไหม
ยั่ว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 
อร่อย
นี่เราก็สั่งเพิ่มมาเพราะว่า
ชิมอ่ะ เขาบอกว่าอร่อยมาก
น้องเขาบอกว่าอร่อยมากนะอันเนี้ย
ปลากระพงทอดน้ำปลา
400ปลากระพงทอดน้ำปลา
ไม่ 350ก็400
เดี๋ยวลองดู จ้ะ
ประมาณนี้
แม่เนี่ยเอาตรงนี้ไหมเอาไหม
นี่ แม่ดูเนื้อที่หนูตัก
เหรอ
มาชิมแล้ว
มา
อร่อยอ่ะ
อิ่มแล้ว
ดูเนื้อที่หนูตักมาดิ
ดูกินน้ำปลาเขาด้วยดิ
มันมี
มันเนื้อเยอะมากเนื้อมันเยอะอะ
อันนี้ให้ดูพี่ปันดูพี่ปัน
อร่อยอ่ะ
เป็นไงบ้าง
อร่อย
เขาไม่พูดเยอะหรอกแต่เขาอร่อยอยู่
คนอร่อยเขาไม่พูดกันหรอกค่ะเขาต้องรีบกิน
อยากได้ซีฟู้ด
อ๋อน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ดิ
เอาหมดแล้ว
คุ้มค่ามากอร่อยมากๆเลยเพราะเนื้อหวานมาก
เอาน้ำจิ้มซี
จริง
คือเฉพาะเนื้อปลานะมันยังไม่ต้องราด
ฟู้ดก็ดิ
อืม
ไม่ต้อง
น้ำปลาอะไรลงไปนะเนื้อมันก็หวานแล้ว
หนาเป็นแบบ
แล้วก็เนื้อตัวใหญ่จริงตัวใหญ่จริงปูด้วย
อย่างเงี้ย
อร่อยเนาะคุ้มคุ้มคุ้ม
อืม ผม
เนื้อทั้งตัวเลย ไม่เป็นไรดูดิเนี่ย
ให้ยายกินเหรอ
หนาปับ
ยายเอาตรงหนาๆไหม
ไม่เอา ไม่ได้หิว
ห่างไหม
อร่อย
Ryan Little.
ไม่ถามแล้วเหรอ
เจ๊แต๋วครับ อะไรอร่อยครับ
แหมเฮียตากินอยู่อย่างเดียว
ทุกอย่าง
ฮะ
เฮ้ยนายช่วยแพ้แล้ว
ทุกอย่างที่คุณย่าทำ
ทุกอย่างที่คุณย่าทำปรากฏว่าคุณย่าวันนี้ไม่ได้มา
วันนี้คุณย่าลงครัวเอง
คุณย่าลงครัวเองค่ะ
อ่าแป้มอะไรอร่อย
ของหนูกะเพราเนื้อกับปูคลุก ข้าวไข่ปูคลุกเหรอคลุกป
ฮะ อ๋อ
ข้าวคลุกป
ู คลุกปู
ไหนอะ
ต้มยำกับข้าวคลุกปู
ทำไมต้มยำถึงอร่อย
ต้มยำอร่อยมากอ่ะ
มันเข้มข้นใช่ไหม
มันพอดีอ่ะมันเข้ากันกับมีปูกุ้งปลาหมึก
เหรอ
ไข่
หลายอย่าง
แล้วก็หมูเด้งเขานี่แบบ
ปูมันเป็นปั้นๆเลย
อร่อยมากอ่ะใช่ปูเป็นปั้นเนาะ
มีหมูทอดด้วยนะ
มีแต่ไม่ได้กินเลยหมู
เออใช่ใช่
ชอบกิน
ทอดอ่ะ
หนูกินเองแหละ
หมูทอดน้ำปลา
อืม
แล้วน้องชอบอะไรนะ
หมูทอดน้ำปลาใช่ไหมสามชั้นทอดน้ำปลา
นี่ อย่าให้เหลือนะปลานะอยู่ตรงเนื้อทั้งนั้นเลยน่ะ
กับต้มยำ
ต้มยำเนาะ
ปลานี่ก็อร่อยนะ
เออใช่เออเออ
เออลืม
เออ
ใช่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 
ปลาไปได้ยังไงหรอ
พี่ปาน
ปลาหวานมากอ่ะ ปลา <laughs>
ปลาก็ปลา
ยังเห็น
ปลาใช่ไหม
ปลาก็ใหม่นะขึ้นมาสดๆ
อะไรอยู่ในปากก็อันนั้นแหละ
กับหมู
แหม
the best
ทอด
ลงมาทะเลอยู่นี่เอง
ฮะ
กับหมูทอดสามชั้นทอดน้ำปลา
เออทอดเขาอร่อยจริงๆ สามชั้นทอดน้ำปลาก็อร่อย
อะไรอะหมูอะไรเหรอ
ก็คือโดยรวม
หมูทอด
น้องแปม
โดยรวมคืออาหารอร่อยเกือบทุกอย่าง
อร่อยอร่อยทุกอย่าง
พี่ปานไงให้พี่ปานแทะ
ใช่
พอแล้วมั้ง
เนาะ
ที่สั่งมาเนี่ยที่สั่งมาบนโต๊ะเนี่ย
อร่อยทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่าง
ปลาเนี่ยกินไม่อ้วนเลย
ไม่ผิดหวัง
ที่น้องอร่อยน้อยสุดบนโต๊ะ
นะเนื้อจะแน่น
เฮ้ยเฮ้ยมานี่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 
นี้สุกี้
แต่ป้านกชอบนะ
ครัวคุณย่า
มันเป็นผัก
สุกี้แห้งอ่ะไม่ใช่แต่หมายถึงว่า
บางคน ครัวคุณย่า
ส่วนตัวคิดว่าแต่พี่นกเขาก็บอกว่าสุกี้อร่อยไงเพราะ
ป้านกอยากกินผักผัด
หนูชอบกะเพราเนื้อ
ฉะนั้นมันก็ แล้วแต่คนแต่ว่าอร่อยทุกอย่างอ่ะสรุปรวมๆค่ะก็คือแนะนำเลยนะคะครัวคุณย่าต้นตำรับผัดไทยหมูทอดอันนี้ร้านก็ย้ายมาจากมหาชัยนะคะเพิ่งมาเปิดที่หัวหินได้ไม่นานมากแต่ร้านครัวคุณย่าเขาจะมี2ร้านนะถ้าเกิดจะมาร้านนี้ให้ search ครัวคุณย่าผัดไทยเอ้ยครัวคุณย่าต้นตำรับผัดไทยหมูทอดนะคะยังไงมาทานกันดูอาหารที่เราทานวันนี้ทั้งหมดที่เห็นทั้งโต๊ะเนี่ยมากัน6คนแล้วก็อาหารเยอะมากแค่ 1,400 บาทแถมใช้
ถูก
ทะเล
ถูกมาก
โครงการ
ผัดพริกหยวกก็มี
คนละครึ่งได้ด้วย
อืม
วันนี้ก็คือจ่ายไปเนี่ย 1,400 แต่เราจ่ายจริงๆแค่700เองเพราะว่าก็มีคนละครึ่งหลายเครื่องอะเนาะ
อืม
คุ้มมากๆเลยช่วงนี้ใครที่มานะคะร้านนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนทางอาจจะมาแบบยากนิดนึงแต่ว่าถ้ามา Google Map เนี่ยยังไงแล้วไม่มีหลงค่ะมาได้เลยนะคะเดี๋ยวดูว่าเย็นนี้เดี๋ยวเราไปที่ไหนต่อค่ะ เราก็มาเดินตลาดโต้รุ่งหัวหินกันนะคะเพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ดูร้านก็เยอะมากเลยเดี๋ยวเราเริ่มดูโซนทางนี้ก่อนดีกว่าเนาะเป็นของแห้ง
อ่า
แต่ถ้าฝั่งนี้จะเป็นของกิน
ฝั่งนี้ที่มีร้านขนมเค้กฝอยทอง
ใช่ใช่ขนมเค้กมะพร้าว
มะพร้าว
Together แต่เดี๋ยวเราเริ่มทางนี้ก่อน ดีไหม แล้วเราค่อยมาของกิน ไป สั่งอะไรคะคุณ
บัวลอยมะพร้าวครับ
<laughs>
เจ้าเก่า30 ปีนะ
เจ้าเก่า แม่ตับ กำลังจะไปตลาดแทมมารีน เพราะว่าเมื่อกี้นี้เราอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งหัวหินเนาะ
อืม
แล้วมันก็ยัง คือของอะไรยังไม่เยอะเท่าเมื่อก่อนเนี้ยยังไม่เต็มที่ใช่ก็เลย
ยังเหมือนยังไม่เต็มที่นะ แต่ก็เดินได้แหละ
เดิน แต่ก็ ยังไม่มีอะไรมากไงเราก็เลยกลับเข้าโรงแรมมาดีกว่า แล้วเพราะว่าเราพักอมารีเนาะข้างๆอมารีเนี่ยเราเดินมาก็กี่เมตรได้เนี่ย200 เมตรได้
ไม่ถึงอ่ะ100 เมตรนะ
ก็มาถึงตลาดแทมมารีนนะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะ
มันลานเบียร์แม่
ซื้อแพนเค้กหน่อยนะ ซื้อไปกินที่ห้อง
อืม
คนเยอะไม่อยากเปิดหน้ากาก
อืมอืม
ได้มาแล้ว
ชีสเยอะมาก
หอมมากขอถุง
โชว์หน่อยได้แล้วใช่ไหมคะ ไอติมมะพร้าวโอ้โห
ไอติมมะพร้าวจ้า
จ้า
ปากกาใครคะ
หอยเสียบมะละกอ
ตรงไหนมันมะละกอยังไงเหรอ
น้ำจิ้ม มะละกอนี่คืออะไรคะน้ำจิ้ม
อะไรนะอ๋อเป็นน้ำจิ้มมะละกอ
มะละกอ ได้จ้า
โอ้ <laughs> อร่อยมาก ฮะ
อะไรอ่ะหอยเสียบมะละกอ
หอยเสียบมะละกอ อืมโอเค
ไปลองกินกันบนห้องเนาะ
ไปนู้นไปนู้น
อ้าวไปทางนู้นเหรอ
เออ
เอานี้เหรอ
ทางนู้น <laughs>